สตรอเบอรี่แล้วก็กุ้งลวกอืม อืมอ่ะโห เป็นมังสวิรัติหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะ สตรอเบอรี่กุ้งนะคือเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็กุ้งลวกใส่น้ำยำแล้วก็มีผักน่ากินจุงนะ อืมอืม อืมอืม กุ้งหวานมาก อืมทำด้วยสตรอเบอรี่ อร่อยดี นี่ เนื้อกุ้งนุ่มๆแล้วก็มีสตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวๆมาน้ำยำดีๆ อืม อันนี้เป็นกุ้งนี่ฮะกุ้งแช่น้ำปลาใช่ไหมว่าทำไมมันถึงหวานๆนะมันติดหวานมาหน่อย อืม อืม ดี อืม เนื้อมันนุ่มแล้วกรอบจัง อืม เนื้อขาวใสแต่หารู้ไหมมันหวานนะครับเพราะว่าเราเป็นกุ้งแช่น้ำปลาแบบน้ำปลาโบราณมาเรียบร้อยแล้ว เหมือนกินยำสตรอเบอรี่นะปลาร้านัว แต่ว่ามีความเป็นกุ้งแช่มาด้วยนะฮะ กินที่หนำเลย อืม อืม very big ใหญ่มาก อืม ขอน้ำยำหน่อย อืมครับอืมวันนี้ดีอืมอร่อยเพื่อสุขภาพด้วยสตรอเบอรี่อยู่ในหมวดคิตตี้ อืม อืมอืมมันหอมมากชีฝรั่งเนาะ อืม อืม อืม